สวัสดีด้วยนะฮะวันนี้วันนี้คุณก็อยู่ในรายการ stab Gamer นะผมวันนี้ก็เราก็อยู่ในเกม Survival Question W มาใช่ไหมจ๊ะ ก็ซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับเป็นเกม Survival เกมหนึ่งนะอยู่ในช่วงเบต้านะ ก็กำลังพัฒนาไปเรื่อยๆนะฮะ เกมนี้มันเหมือนกับมันคล้ายๆ DayZ อะ แต่คือมันไม่เหมือนกันก็คือไม่มีซอมบี้มีแต่ฆ่า แล้วก็ เจอผู้คนมากมายแล้วก็ต้องฆ่าแม่งอะไรอย่างนี้ นะครับโอเคนี่ก็ตัวที่ผมเล่นไว้กับคุณเต้เกมเมอร์นี่เองนะก็ มา cast ให้ดูเล่นๆแล้วกันวันนี้ก็ ดึกๆนะว่างๆคนมันน้อยด้วย มันเล่นให้ดูกันแล้วกันนะครับ โอเครอแป๊บหนึ่งนะฮะ เมาหายละ เสียงอย่างนี้นะฮะ Control to Circle โอเคเราก็ ของก็มีครบแล้ว มีเซก้ากับ ต้นลูกทอง เดี๋ยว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 ไปทางนี้ก่อน อาจจะไม่มีอะไร อะไรมากมายแต่เป็นแบบแนว survival ก็เอาชีวิตรอดกินอาหารอาหาร หิวละกินอะไรเดีย นี่นะโอเคสีแดงโคจี้นะ นะฮะ มีคนมากเป็นตัวนี้ ไป มาดูของนี่กันดีกว่า รู้สึกว่าคนน้อยไม่มันนะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเซิร์ฟกันดีกว่า เราเปลี่ยนเซิร์ฟคนมันจะเยอะกันดีกว่า เดี๋ยวหาของก่อนกลับไป นี่ของไม่อยู่ที่พื้นอย่างเดียว มันจะมีอยู่ที่ตรงที่ตู้ด้วยนะเกมนี้มัน รายละเอียดใช้ได้ถือว่าใช้ได้เลยขนาดกำลังพัฒนาเนี่ย หรือว่าจับแมวเป็นบ้าอ่ะกด E เปิดกด E เพื่อเปิดโอเคอะไรเงี้ยแล้วก็กด E เพื่อเก็บของด้วยนะครับ โอเค ขอตรงไหนดีวะปลอดภัยปลอดภัยนะ ตรงนี้ละปลอดภัยละ โอเค ไปเซิร์ฟกัน โอเคนะฮะ ตอนนี้ผมก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์หนึ่ง มีทั้งหมด สิบหก คนนะฮะ ตอนนี้มันก็ดึกแล้ว คนก็เลยน้อยอะเนาะ แต่ไม่เป็นไร มีสิทธิ์ที่จะเจอคนอยู่บ้าง มีคนมาเยอะนะรู้สึก คนที่วะ go let's go เอ้ยเจ๊ใครเฮ้ยใครวะ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเฮ้ยใจเย็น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  ใครใคร ใคร หมามาทำที่อะไร ได้เลยเจอคน โอเค หมามาหมามา เดี๋ยวเราขอขึ้นไปหลบกันก่อนนะ ปึ๊บเราต้องหาที่กำบังก่อนซะแล้ว ตอนนี้เราเจอกับผู้ร้าย เจอคนเจอคน เดี๋ยวหาจุด คนแม่งอยู่ไหน วิทยุเปิดได้ปะ อ่าเปิดได้ด้วย เดี๋ยวทักก่อนทักก่อน ไม่มีคนไทยกูทักแบบภาษาไทย กดตัวอะไรวะเริ่มแล้ว เอ้ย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  เอ้ยเอ้ยเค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 ใจเย็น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 ครับใจเย็นใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นไอพีบางทีใจเย็น ไอสัตว์ยิงกูหน้ามืดเลยเดี๋ยวก่อน อยู่ไหน อยู่ข้างบนนี่แหละผมว่า เหมือนมันยิงจากด้านบน หรือไม่ก็อยู่ด้านล่างแน่เลย อยู่ไหนวะ โอ้อยู่แล้ว ไอ้เหี้ยมันเนียนจังวะ เฮ้ยอยู่ไหน อยู่ไหน กูเจอละเจอแล้วเจอแล้วโอ้หน้ามืดหน้ามืด ก่อนก่อนก่อน ชั้นสองนะเว้ย หายไปไหนแล้วล่ะ กลัวแม่งลงมาฆ่ากูแบบเกินส้นตีนมากเฮ้ย <laughs> กูว่าแล้วกูว่าแล้วเชียวกูว่าแล้วเชียว กูว่าแล้วเชียว เฮ้ยเข็มเข็ม หิวอะไรเนี่ยหิวอ่ะ ไม่หมดเลย โอ้ยมันต้องหายาว่ะ โอ้ฆ่าคนได้เชียวเลย อะไร แต่มัน ย้อนหลังกูโดดฉลามไม่ได้แล้วแต่อยู่ทันโทษที <laughs> มาดีวะ เฮ้ย อ่าล้างอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเจอเราเราเจอคน เฮ้ยอยู่ไหนวะเฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็น เอามาดีนะจริง เฮ้ย เฮ้ยอยู่ไหนวะ เฮ้ย เจอ เฮ้ยเจอคนคนอื่นยิงยิงแม่งก่อน เพื่อความเพื่อความโหดร้าย แต่ มึงจะหนีกูไปไหน เนี่ยหนี คิดว่าหนีกูรอดเหรอ คิดว่าหนีกูรอดเหรอ กูหนีคนมีปืนแล้วมัน <laughs> แล้วมายิงเขาไอ้เหี้ย พ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยววะ มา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  มา ไหนจะเด้อ เฮ้ยจะไฟกูเหรอเฮ้ยมึงจะไฟเว้ยจะไฟเว้ย เฮ้ย เฮ้ยกระสุนหมดเฮ้ยหายละ ระยำแล้วระยำแล้ว โอ้เฮ้ย สัตว์ จบรายการนี้ครับสวัสดีครับแม่งเอ้ย